คุณกำลังฟังวันนี้เป็นยังไงบ้างพอดแคสต์ EP นี้สนับสนุนโดย Haus64 ผ้าปูที่นอน 800 เส้นด้าย ผ้าปูที่ยิ่งซักยิ่งนุ่ม หลับเย็นสบายยันเช้า เพราะการนอนที่ดีคือพลังในการเริ่มต้นวันที่ดี Haus64 ผ้าปูที่นอน 800 เส้นด้าย เย็นสบาย ยิ่งซักยิ่งนุ่ม วันนี้ผมอยากจะมาแชร์ 10 กฎนะครับที่เราไปอ่านเจอในเว็บมีเดียมานะครับเขาบอกว่าเป็น 10 กฎที่จะช่วยให้ชีวิตเราเนี่ย ดีมากขึ้น ซึ่งผมมองว่า 10 กฎเนี้ยมันก็เป็นเหมือนสิ่งที่จะทำให้ชีวิตเราเนี่ย พัฒนามากขึ้น เดี๋ยวเราลองฟังกันดูก็ได้ครับ ข้อแรกนะครับเขาบอกว่าเราจงอย่าหยุดที่จะเรียนรู้จงเป็นนักเรียนตลอดไป นะครับ ข้อนี้มันคือการที่บอกให้เราเนี่ยเรียนรู้พัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอ คนเราเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาขึ้นได้ สามารถที่จะเก่งขึ้นได้ เพราะทุกๆวันของเราเนี่ยมันคือการเรียนรู้อยู่แล้ว เรียนรู้เรื่องง่ายๆ เรียนรู้เรื่องยากๆ หรือว่าเรียนรู้ในเรื่องของการทำงาน เรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องการเก็บเงินต่างๆเนี่ย ผมมองว่าพอเราโตขึ้นนะ หลายๆเรื่องเนี่ยมันก็มีความสำคัญในชีวิตมากๆเลย อย่างเช่นถ้าเกิดเราเป็นนักเรียน เราอาจจะเรียนรู้ในบทเรียนทฤษฎีต่างๆ วิชาต่างๆ วิชาการ แต่พอเราทำงานมากขึ้นเนี่ย เราก็ต้องเรียนรู้ในการที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดี เครื่องมือในการทำงาน การเขียนอีเมลต่างๆเนี่ย มันก็มี skill มากมายเนาะที่เราไม่ได้รู้ทั้งหมดหรอก แต่ว่าเราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ เราสามารถที่จะเก่งขึ้นได้ถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราก็ไปลงเรียนคอร์สต่างๆก็ได้ ถามคนอื่นที่โตกว่าก็ได้ ถามหัวหน้า ถามเพื่อน ถามคนที่เก่งกว่า ไปดูสื่อต่างๆให้เราเก่งขึ้นได้ และการเรียนรู้เนี่ยมันก็สนุกนะ พอเราได้เรียนรู้สิ่งต่างๆเนี่ยเราจะเก่งขึ้น เราจะรอบรู้มากขึ้น แล้วก็เราจะสนใจอะไรกับโลกมากขึ้น ส่วนข้อ2เขาบอกว่าเราต้องเริ่มต้นด้วยความกตัญญู ต้องรู้คุณตอบแทนบุญคุณต่างๆอันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่สำคัญเนาะ พอเรา เติบโตขึ้นเนี่ย การที่เรา รู้บุญคุณตอบแทนบุญคุณ หรือว่ากตัญญูกับครอบครัวเอง คนที่มีบุญคุณกับเราเองเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ถ้าเกิดในมุมมองของคนไทยเนี่ย มันก็จะช่วยให้เราเจริญก้าวหน้าเนาะ แล้วผมก็เชื่ออย่างนั้นเสมอนะ การที่เรากตัญญูรู้คุณไม่แบบไปทรยศคนอื่น ไม่ไปหักหลังคนอื่น ไม่ทำตัวอกตัญญูเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำแหละเพราะว่าใครที่ ให้เรามากๆรักเรามากๆเนี่ยเราก็ต้องตอบแทนบุญคุณถูกไหมเนี่ยเป็นเรื่องเบสิกมากๆเลย ส่วนข้อ3เนี่ยเขาบอกว่าฟังให้มากขึ้นพูดให้น้อยลง และต้องคิดก่อนพูด เวลาที่เรา ชอบพูดเยอะๆเนี่ยพูดแบบไม่ได้คิดก่อนพูดเนี่ยบางครั้งมันก็ทำร้ายความรู้สึกคนอื่นนะการที่เราพูดไปเรื่อยพูดในสิ่งที่นินทาคนอื่นพูดในสิ่งที่คนอื่นอาจจะไม่ชอบโดยที่ไม่ได้คิด มันก็เลยเป็นข้อนี้แหละว่าเราอาจจะต้องฟังให้มากขึ้นแล้วก็พูดให้น้อยลงหัดฟังคนอื่นรับฟังคนอื่นบ้างว่าคนอื่นคิดยังไงบ้าง คนอื่นเป็นยังไงบ้างเขามีความคิดเห็นกับ โลกนี้ยังไงมีความคิดเห็นกับตัวเรายังไงแล้วมันจะเปิดประตู อีกโลกหนึ่งเลยถ้าเกิดเรารับฟังคนอื่นมากขึ้นเป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นมากขึ้น และอาจจะพูดให้น้อยลงแต่ว่าคำพูดนั้นอาจจะมี impact อะไรกับชีวิตคนอื่นหรือว่า impact กับชีวิตเรามากขึ้น ส่วนข้อ4เนี่ย เราควรจะต้องออกกำลังกายอันนี้เป็นสิ่งที่เราก็เจอกับตัวนะ คือเราทำงานเยอะมากเกินไปจนปล่อยให้ตัวเองเนี่ยน้ำหนักขึ้นแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ยมันสุขภาพแย่มากๆเลยในการที่เราไม่ได้ดูแลสุขภาพทุกวันนี้เราก็เลยต้องมา รักสุขภาพมากขึ้นเราต้องออกกำลังกายหนักมากขึ้นแล้วผลที่เราได้จากการที่เราออกกำลังกายเนี่ยมันทำให้ รู้สึกดีมากขึ้นนะมันทำให้สมองเราปลอดโปร่งแล้วก็น้ำหนักเราก็ลดลงพอน้ำหนักเราลดลงเนี่ย รู้สึกว่าทั้งการใช้ชีวิตประจำวันการกินเลือกกินดูแลสุขภาพมากขึ้นแล้วก็ เราพยายามออกกำลังกายทุกวันแหละเพื่อให้ สุขภาพของเราน้ำหนักเราลง เพราะว่าเราแบบไปตรวจสุขภาพมาเนาะแล้วมันก็เจอแบบโอ้โหคอเลสเตอรอลสูงมากไขมันในตับอีกเราก็เลยพยายามที่จะรักตัวเองมากขึ้นเพราะต่อให้เราจะ เก่งแค่ไหนนะเรามีเวลาแบบไปประสบความสำเร็จแค่ไหนสุดท้ายแล้วเนี่ยเราดันทิ้งสุขภาพของเราโหอันเนี้ยถือว่ามีความสำเร็จอยู่ตรงหน้าแล้วแต่ว่าสุขภาพไม่ไหว ดันไม่มีเวลาไปใช้มันดันไม่มีเวลาไปมีความสุขกับมันอย่าลืมนะครับออกกำลังกายไปด้วยดูแลสุขภาพตัวเองไปด้วย ข้อ5นะครับเขาบอกว่าเราต้องหัดใจดีกับคนอื่นบ้างนะครับถ้าเกิดเรา ใจดีกับคนอื่นบ้างเนาะแบ่งปันความรู้สึกดีๆไม่ไปมุ่งร้ายไม่ไปนินทาหรือว่าไม่ไปทำร้ายความรู้สึกคนอื่นเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยง่ายขึ้นมีความสุขมากขึ้นแล้วก็มีมิตร ที่ดีมากขึ้นนะครับส่วนข้อ6เนี่ย เขาบอกว่าเราต้องยอมรับความล้มเหลวมันไม่ได้ฟังดูแปลกเลยนะครับการล้มเหลวเนี่ยเรามองว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องธรรมดาใครๆก็ต้องเคยล้มเหลวใครๆก็ต้องเคยผิดหวังแต่สิ่งที่เราจะทำได้คือเรายอมรับมันได้หรือเปล่า เราคอยไปโทษโชคชะตาเราคอยไปโทษคนอื่นหรือเปล่าถ้าเกิดเรายอมรับได้ว่าไอ้ความล้มเหลวเนี่ยมันเกิดจากอะไรเนี่ยเราจะได้เรียนรู้จากมันอีกเยอะเลยแล้วเราก็จะเก่งขึ้นหาวิธีหลบหลีกมันได้มากขึ้นข้อ7นะครับเขาบอกว่าเราต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติอันเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยถ้าเราไม่มีสตินะเราก็จะจัดการอะไรในชีวิตยากมากเลยเราอาจจะทำอย่างโน้นผิดพลาดทำงานหรือว่าการเรียนเนี่ยผิดพลาดไปหมดเพราะเราไม่มีสติอยู่กับตัว เราไม่มีสติกับการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตเนี่ยมันก็ทำให้หลายๆอย่างของในชีวิตของเราเนี่ยมันพลาดไปมันอาจจะ ล้มเหลวโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ดังนั้นเนี่ยเราควรจะต้องมีสติอยู่กับตัวเสมอและในการใช้ชีวิตเนี่ยการมีสติเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยเราควรจะต้องรู้ตัวเองอยู่เสมอว่าเรากำลังทำอะไรแล้วสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันจะส่งผลกระทบอะไรกับชีวิตเราบ้าง ข้อ8เนี่ยเขาบอกว่าเราต้องจัดลำดับความสำคัญด้านสุขภาพจิต อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ฟังดูแปลกถูกไหมแต่ในทุกวันนี้เรื่องสุขภาพจิตของเราเนี่ยมันสำคัญมากเลยนะบางคนแบบเจอคนที่มัน toxic มากๆแล้วแบบทำให้เรารู้สึกแย่มากๆเจอความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีแล้วเราดันไปทนกับความสัมพันธ์แบบนั้นมันทำให้สุขภาพจิตของเราเนี่ยมันแย่มากเลยนะบางคนอาจจะเป็นซึมเศร้าเลยก็ได้ดังนั้นแล้วเนี่ยไอการดูแลสุขภาพจิตของตัวเราเองเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยเราต้องหัดที่จะดูแลใส่ใจความสุขของตัวเองบ้างมันก็เหมือนสุขภาพแหละถ้าเกิดเราไม่ดูแลสุขภาพถูกไหมสุขภาพเราก็แย่เราก็จะเจอโรคต่างๆเข้ามาสุขภาพจิตก็เหมือนกันถ้าเราเจอคน toxic แล้วเราไม่ปล่อยวางเราไม่ ช่างมันบ้างก็ได้เนาะมันก็ทำให้เราเนี่ยเก็บทุกอย่างมาคิดเก็บทุกอย่างมาคิดมากเกินไปสุขภาพจิตของเราก็แย่เราก็จะเศร้า เป็นซึมเศร้าหรือว่าเราเป็นโรคทางสุขภาพจิตเนี่ยหลายๆโรคที่มันอาจจะเข้ามาเราต้องจัดลำดับความสำคัญของสุขภาพจิตให้ดีอย่าให้ใครมาทำร้ายเราได้อย่าให้ความสุขของเราหายไปส่วนข้อ9เนี่ยเขาบอกว่า จงซื่อสัตย์กับตัวเองถ้าตัวเองอยากได้อะไรหรือว่ารู้ว่าตัวเองชอบอะไรเนี่ยเราจงซื่อสัตย์ อย่าโกหกตัวเอง อย่าหลอกตัวเองว่าเราชอบอย่างนั้นอย่าพาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในสิ่งที่เราไม่ชอบแล้วบอกว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่เราชอบมากๆเลย การซื่อสัตย์กับตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะ ถ้าเกิดเรารู้ว่าตัวเองไม่ชอบอะไร เราก็ควรจะ พยายามหาสิ่งที่ชอบให้เจอ และ พยายามที่จะอย่าหลอกตัวเองอย่าทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกแย่และถ้าเกิดเราซื่อสัตย์กับตัวเองเนี่ยเราจะรู้ว่าเราชอบอะไรเราจะพาตัวเราเองเนี่ยไปอยู่ใน ที่ที่เราชอบ ไปอยู่ในสังคมที่เราอยากจะอยู่ ไปทำในสิ่งที่เราอยากจะทำ เพราะว่าเราต้องเริ่มจากการซื่อสัตย์ตัวเองก่อน อย่าโกหกตัวเอง อย่าหลอกตัวเอง และข้อ 10 เนี่ย ผมแถมให้ดีกว่า ผมมองว่าส่วนที่สำคัญที่สุดเนาะ แล้วสิ่งที่เราใช้บ่อยๆก็คือเราจงรักตัวเอง ไอ้สิ่งที่เราพูดมา 9 ข้อเนี่ย มันคือสิ่งที่บอกว่าเราจะต้องทำยังไงถึงจะรักตัวเอง และถ้าเกิดเรารักตัวเองเนี่ย เราจะทำตามสิ่งเหล่านี้ เราจะทำให้ตัวเองมีความสุข เราจะทำให้ตัวเองเก่งขึ้น เราจะทำทุกอย่างแหละ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยก้าวไปข้างหน้า ได้มีความสุข ได้มีความสัมพันธ์ที่ดี ได้มีการประสบความสำเร็จ และทุกอย่างเนี่ยมันก็คือเครื่องมือที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้ ช่วยให้เราเก่งขึ้นได้ และถ้าเกิดเรารักตัวเองเนี่ย เราจะพยายามทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองเนี่ยไม่เจ็บปวด เพื่อให้ตัวเองไม่ทุกข์ และบางครั้งเราอาจจะล้มเหลว บางครั้งเราอาจจะผิดพลาด แต่สิ่งเหล่านั้นมันก็จะทำให้เราเติบโตขึ้น ไม่ต้องไปโทษตัวเองหรอกว่าเฮ้ยเราไม่เก่งพอนะ มันถึงทำให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น ไม่มีใครเก่งทุกอย่างในโลกนี้หรอก ทุกคนล้วนเริ่มจากความผิดพลาด ทุกคนล้วนเคยเป็นเด็กที่งอแง ไม่รู้จักโต เอาแต่ใจ ไม่รักตัวเอง ไปรักคนอื่นมากเกินไป ทุกคนล้วนแต่เคยผิดพลาดกันทั้งนั้นแหละ ตัวเราเองก็เคยผิดพลาดมาเยอะมากๆเลย แล้วเราคิดว่าไอ้การผิดพลาดเหล่านั้นเนี่ย มันทำให้เราเก่งขึ้นนะ มันทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน เราจะเรียนรู้จากมันมากขึ้น อย่าพยายามไปโทษตัวเองนะ อย่าพยายามไปทำร้ายตัวเอง เรานี่แหละคือต้องรักตัวเองมากที่สุด ไม่มีใครรักเราได้เท่ากับตัวเราเองแล้วแหละ และเราจะหาทางทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขมากขึ้น แล้ววันนี้ก็จะเป็น 10 ข้อที่เราลองสรุปมาให้เพื่อนๆได้ฟังกัน และเราก็หวังว่า 10 ข้อเนี้ยเพื่อนๆจะลองนำไปปรับใช้ดูในชีวิตประจำวัน และจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น ปล่อยวางได้มากขึ้น และเติบโตในทุกๆวันมากขึ้น สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลัก Haus64 ผ้าปูที่นอน 800 เส้นด้าย เย็นสบาย ยิ่งซัก ยิ่งนุ่ม ส่วนใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์หรือ Line @house64 สะกดด้วย HAUS 64 มีแอดด้วยนะครับ เพียงแจ้งหรือกรอกโค้ด Good Day รับส่วนลดทันที 100 บาท เมื่อซื้อครบ 8,000 บาทขึ้นไป ตั้งแต่วันนี้จนถึงเดือนธันวาปี 2566 เท่านั้นนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะปักไว้ในใต้ episode นี้นะครับ